ใช่โลด
ได้แล้วเลยบอดีนะ
จะสาวใหม่แต่คนเก่าอะสิ
ผู้ใจกันหา
เจ้าของร้านพาไปเที่ยว
เจ้าของหานนะ พาไปเที่ยวอ่ะ อืม
อันนี้หา
ไฟตัวนี้มันคือบ่แห้ง
ท่านน่ะตื่นมาแล้วขายแต่อาก็มาหอดค่ะ บอกว่ามันยากกับโบขายกับยาวอ่ะ
บ่
ผมก็เขาเจ้าพาไปเที่ยวกับไปนะเขาเจ้าแล้วก็ไป
ไปบุญถาโพนบ่
ไปซุยไปยังก็จะไปไป
เออเราไปบุญถาโพน
ไปถาดโพนน่ะบอกเพื่อออกมาไปถาดโพนอีก เอาจ้าแล้วลูกศิษย์เนี่ย อันนี้ก็หาบ่
ปั่นปลุกสุก
น้อย
สบายดีสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี เอฟ ซี เวอร์สุขุทุกคนเนาะพี่น้องสบายดีอยู่ อันสวน <laughs> นานพักสวนดอกไม้ดอกดาวเรืองเนาะพี่น้อง มื้อนี้นะสแลสิมาเฮ็ดคลิปอันไปซื้ออันฮอทดอกซื้อเป็นปี้งหัวใจมาพี่น้อง ทีมงานออกมาหลินอยู่สวนทีมงานเนาะทุกคนนั่งหลินแต่ว่าสแลมาหลินเฮ็ดอยู่พี่ว่าเสียงดังเนาะทุกคนหลินโทรศัพท์ก็เลยว่ามาเฮ็ดอยู่พี่บ่ลงคลิปหลายมื้อแล้ว เอฟ ซี ว่าสแลสิเซาเฮ็ดคลิปแล้วบ่ยังเด้อจ้ายังเฮ็ดคือเก่าเนาะนะ อันนี้เสียบฮอทดอกบ้านสแลเอิ้นฮอทดอกบางไทยเอิ้นว่าไส้กรอกบ่พี่น้องแล้วก็มีเสียบหัวใจ นี่เนาะมากล่องมาซูมเนาะมาซูมใกล้ๆมาซูมให้ เอฟ ซี เบิ่งใกล้ๆนี่พี่น้องอันนี้เป็นเสียบหัวใจเด้อมาเสียบหนึ่งสองพันประมาณอัน ห้าบาทบ่พี่น้องคิดอะไรเป็นเงินไทยนะ มีผักพร้อมเนาะผักแกล้ม มีสองแจวอันนี้เป็นเป็นแจวลูกชิ้นดูเขาเจ้าให้แจวมาบักหลายๆอันกินกับฮอทดอกกินกับลูกชิ้นอันนี้แจวกินกับอัน เสียบอันหัวใจเด้อพี่น้องอันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะฝั่งไทยเอิ้น มาเด้อจ้ามาเด้อนางยังเหยาะเด้อพี่น้องมีตังใส่สูตรนี้เลยเนาะอะ ปรุงก่อนนี่ อัน พวกลูกชิ้นน้อยเดียวใส่กระโตบักใหญ่พี่น้อง <laughs> เอาเอาทั้งอันนี้ซ้ำมาตังอันกันติ๊กน้ำก่อนใช่ป่ะ มาเด้อจ้าเลือดสแกน อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด ทำกินก็ได้ เนี่ยไปแล้วจะให้เบิ่งมุมทางนั้นพี่น้องตะเวนสิตกดินแล้ววิวงามงามเนาะ มามาซูมไกลๆก่อนมือก่อน อันนี้เป็น เสียบหัวใจเด้อจ้า นี่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม เนี่ย อืม อืมมันแข็ง ข้าวปิ้งแข็งอ่ะ อืม กินกับอันที่จริงอันนี้กินกับแจ่วนี่ก็ได้ อืม กินแบบพิถีพิถันนี่ทั้งร้านก็เป็นดอกดาวเรืองเลยจ้า บ่ได้จะน่าสิปีนมุมให้เห็นมุมมันตะเวนทางหลัง มาซุกไกลๆเอกมึงก็เดี๋ยวสิจิ้มแจ่วเนี่ยแหน่ จิ้มแจ่วก็จะให้เครื่องทั้งอย่างพู้น นี่ อืม อืม พันดอก อืม ไอ้ยูไปใช่ปะไอ้ยูเขาบ่มา อ่ะ กินน้ำ น้ำบังฮะ อยากได้ผักแกะมันอยากเด็ดอะไรไม่เอา กะหล่ำ อืม คือมันมาอยากขาวเกาะนั่นบนนางเหล็กนี่ อืม ไม่อยาก อันนี้เป็นเสียบเอง เสียบหัวใจว่ะพี่ไปเนาะ หัวใจไกล อืม ไปลองคลิปเพิ่งแหละพี่น้องอืม ก็จอกมาเกินไกลๆเกินเท่าไหร่ก็จอกเปิดเพลง อีกอย่างหนึ่งเมื่อวานมาซื้อกับไปโรงพยาบาลซอยซะนี่นะพี่น้องก็เลยแบบค่อยเฮ็ดคลิป หนาว อากาศหนาวมาอีกแล้ว อืม นี่ที่โพส จับมาสองแก้ว ยังบ่เศร้าเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องเฮ็ดคือเก่า คือคอนเทนต์เฮ็ดเฮ็ดคลิปให้พี่น้อง บ่ได้พี่น้อง อืม เปลี่ยนมุมนะพี่น้องอย่าเห็นมุมมันวิวทางหลังนะเห็นบ่งามงามตะเวนไกลสิตกดินแล้วเด้อจ้า ลุยต่อกินต่อเบอร์เบอร์สิจงไว้ทีมงานนำจักหน่อยซุเพิ่นบ่เข้ากล้องนำ กินไปก่อนเนาะพี่น้อง มาเด้อจ้าเดี๋ยวจะหน่อยสิไปถ่ายอันวิวทุ่งนาทางหลังให้เบิ่งกินแล้วก่อนเนาะพี่น้องกับมุมมิมแหน่จักหน่อยเนาะกินอันนี้เพราะว่าเสียหัวใจแบบว่าเขาจะปิ้งแห้งโพดมันก็ติดเนาะแต่ว่าสะแหลมากินมันเนาะกินแบบแห้งๆเนาะอืมไอ้โย่ไอ้โย่มาเด้อไอ้โย่ <laughs> เพิ่นเมียเขาก็จำบอกว่านั่งนี่เนาะหนาวพี่น้องมื้อร้อนมื้อหนาวมื้อร้อนก็ร้อนแรงบัดเดียวบัดหนาวก็หนาวมาอีกบัดเดียวเทิงลมเทิงหนาวสองมื้อมานี่หนาวสองมื้อหนาวแรงสองมื้อร้อนแรงอากาศเปลี่ยนแปลงได้เลยเนาะพี่น้องอืมอืมเอ๊ะสิจิว่าเท่าไหร่กี่ทีทีมงานแล้วมันนั่งเละกินผู้เดียว <laughs> มันบ่เข้ากล้องนำ <laughs> มามาเจี๊ยบมาแม่ <laughs> เป็นสจอยสจอยออกลูกแล้วบ่ได้ไปถ่ายลูกบ่ไปถ่ายลูกชายพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องเพิ่นออกแล้วได้เป็นออกอยู่กำได้มักโดนๆแหละเนาะแต่ว่าแต่ว่าบ่ได้ไปถ่ายไปบ่ได้ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วบัดว่างๆมีโอกาสก็อะโยมาแม่มาเข้ากล้องค่ะมาแม่เออมาบ่มามาเข้ากล้องให้ เอฟ ซี เขาเบิ่งแหน่จ้ะบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายไม่นั่งเลยมาน้ำหนองอืมนุ่มนุ่มโสดเจ้าพี่น้องผู้ใดมักกดทักหาเพิ่นได้อายเจ้าแหละ <laughs> อ่ะ
โอ้ อาหารบ้านนามาเด้อพี่น้อง นี่ ปิ้งเครื่องใน
ปิ่งนะ ปิ่งหัวใจ
อืมแซ่บแซ่บ
<laughs>
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอากาศดียามมื้อแลงนี่โอ้ย
อยู่แคมป์สวนสวนกับทุ่งนา
อืม แคมสวน แคมเรือนนี่
อากาศ อากาศยามแลงตะเวนก็ตกดินแล้วนี่เห็นบ่พี่น้องแหละเริ่มว่าล่ะแซ่บอยู่บ่
อืม แซ่บแซ่บ
<laughs> นั่งนี่ก็สิแล่นแหละอากาศหนาวเนี่ยพี่น้องพี่แจ่วจิ้มซีฟู้ดทำนี่จ้ะแจ่วนี่ก็ได้คือกันอันนี้มันน่าจะเป็นแจ่วมะเขือเทศเนาะหรือว่ามะเล่นอะไรแต่ว่าถ้าเออ
เออ อืม คักคัก
เอาบ่ผักแก้ม
<coughs> กินผักนี่เลย
ผักแก้ว
อืม
ผักบัวไปใช่ละ
ไปเหี่ยว
ไปเบาพี่น้องไปเบาอืม
ไปแล้ว
มาค่ะมากินบ่ว่าเจ๊
อะไรอะไร
อืมนางกล้วยหมูแดงมาจ้าพี่น้อง <laughs> เบิ่งก่อนอืมมันใจแค่ทางเลยนะอืม บ่ครบทีมมันห่างหายแบบกับซุมสะดิมยังบ่ทันได้ไปคอยเฮ็ดคลิปนำซุเพิ่นนะเพราะว่าแต่ละคนก็ต่างพาไปเฮ็ดคลิปทางบ่ได้สะดิมเพิ่นก็สิเริ่มปลูกมันแล้วพี่น้องเพิ่นเฮ็ดสวนแล้วเนาะอืมเต็มแก้ว เอฟ ซี หลายคนก็ถามมาว่าใช่แหละลงมันแล้วล่ะบ่แล้วแล้วเนาะพี่น้องนี่จ้ะใช่แหละไปสอนฉันนี่ไหนเนาะบางมื้อก็พักผ่อนแม่นำอืมไปไปเจ้าเดียวเขาก็อ้าว
อืมเอา
อืมจงไว้ เอฟ ซี กินน้ำดอกจงไว้ เอฟ ซี แล้วจงไว้ให้ทีมงานทางกินน้ำกันที่มันบ่มาเขาก็อืมเฮ้ยถ้าอยากจะไปถ่ายวิวทางอันให้เบิ่งเนาะเบิ่งบอนสแลถ่ายเฮ็ดคลิปพี่น้องมีกกดอกดาวเรืองเนาะก็จะปลูกบ้านพี่น้องเอิ้นกกดอกเพิ่นน่ะพี่น้องแต่ว่าสแลเอิ้นกกดอกดาวเรืองเนาะนี่ก็น้ำผักข้างหลังก็มีบอนสแลนางเฮ็ดคลิปทางหน้าก็มีเนาะกกดอกดาวเรืองนี่มันปลูกสมัยยามนี้ยามหนาวมันมักคนปลูกหลายก็จะเอาไปเอบอกมักเบงเนาะผักขวัญเบงผักขวัญดอกดาวเรืองนี่ล่ะพี่น้องอืมให้เบิ่งวิวข้างโอ้ตะเวนตกดินแล้วสิพามาเบิ่งวิวทางหลังทุ่งนาเด้พี่น้องข้างนั้นเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งนี่พี่น้องเป็นทุ่งนานี่ก็เป็นเรือนเขาเจ้าเนาะอยู่นี่สแลซูมไกลโพดตะเวนตกดินแล้วโอ้วิวงามงามเนาะวิวงามแฮงนี่ทางนี้ก็มีอันนานผักคือกันเด้อพี่น้องนานผักบัว <laughs> อยู่สูงเลยหาก็ปลูกใหม่เด้อนี่นะมันก็ยังบ่ทันได้ติดคักเนาะดินก็สิเป็นดินแบบคล้ายๆดินหินแหน่นะมันก็เลยติดคือสิติดยากพี่น้องบ่เป็นผงดินแน่ๆทางนี้ก็มีกกดอกดาวเรืองนี่ทางขึ้นไร่เนาะพี่น้องทางนี้ก็เป็นดอกทางขึ้นไปไร่ซะแหละเนาะแถวนี้แต่กี้ขี้ดินทรายสิมีหลายเนาะแต่ก็จะเอาดินมาถมนี่เนาะมันก็มันแหน่แล้วมันก็สำบายขี้ดินทรายก็บ่หลายเนาะมันอืมมันแคมทางข้างนั้นเนาะดอกมะม่วงหลายหลายอืมดกดกปีนี้แต่ว่ากกม่วงหน้าเรือนสแลตายแล้วเนาะพี่น้องด้วงกินด้วงจอมันเถิดมันตายแล้วดกแฮงสะอ่อนดอกมะม่วงปีนี้มะม่วงคือสิดกมาทางนี้ก็มีนานผักโอ้แถวนี้มีนานผักหลายเด้อพี่น้องผักสลัดงามงามแต่สะอ่อนให้ปลูกใหม่เนาะนี่ก็จะปลูกใหม่นานผักโอ้ผักสลัดงามแฮงผักบอกผักบัวผักหอมน้อยเนาะแบบว่าก็จะเอาลกกินเบิดแล้วก็ปลูกใหม่ผักหอมปอผักหอมน้อย พี่น้องให้เบิ่งหน้า สิวมีสิวคือเก่าเนี่ย มันจะห้อยสิว พี่น้อง โอ้บรรยากาศยามแลงเอามาหลินอยู่สวนทีมงานเฮาเนาะ มากับชุนจะบ่ชวนกับเขาเมื่ออาบน้ำนำเนี่ยแล้ว หนาวพี่น้องหนาวแห้งเมื่อวานนี้กับมื้อนี้ สองมื้อฮ้อนสองมื้อหนาวบ่ามื้อพี่น้องเอ้ยที่ฮ้อนเที่ยวหนาวที่ฮ้อนเที่ยวหนาวบัดหนาวก็หนาวแห้งฮ้อนฮ้อนแห้งเนาะ นี่แต่สะออนดอกมะม่วงทางหลังมะม่วงคือสิดกปีนี้นะ <sighs> แต่เสียดายแต่ว่ากกเขื่อนแสลมันตายแล้วเนาะพี่น้องปีนี้สิ บ่มีมะม่วงบอนไกลๆ <laughs> จองกินนี่เลยแล้ว ข้างหลังนี่ก็จะเป็นกกดอกไม้ดอกดาวเรืองคือเก่าเนาะ โอเคเนาะพี่น้องวันนี้สำหรับคลิปนี้สำหรับสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง บางมื้อก็บ่ได้มีคลิปลงให้เบิ่งเนาะ <laughs> บางมื้อก็มีคลิปลงให้เบิ่งบางมื้อก็ไปลงมันซอยซะนี่บางมื้อก็พักผ่อนอยู่เรือนเนาะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายสวัสดี